นี่ สาหร่ายพวงองุ่นค่ะ น่ากินมาก ดูนะ นี่เห็นไหมเป็นพวงเลย แล้ว นี่ดู โอ้ เยอะมาก เยอะมาก กินให้ดู อืม อร่อย อืมเอาเริ่มกินนะน้ำจิ้มแซ่บ อร่อยมาก อืม อร่อยมาก กินเย็นๆ อร่อยมากเลย อืม นี่พวงนี้นะคะ
อย่าเสียสมาธิทำการบ้านไปไม่ต้องสนใจ
อืม เออสู้หน่อยค่ะ ไหล ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่เมย์จะชิมไหมอร่อยมาก
เอาจริง
จริง อ่ะ อ่ะ ให้พี่เมย์ชิมด้วย
มีช้อนไหม
นี่นี่นี่เดี๋ยวแม่หยิบให้ แต่พี่เมย์อ่ะ
เอาขอหยิบ
อ่ะหยิบได้เลยเนี่ยอ่ะหยิบพวงนี้หยิบได้เลย หยิบหยิบน้ำแข็ง อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉีกก่อนฉีกพวงก่อนนะมันอาจจะใหญ่ไปอ่ะลองชิม
อร่อยมากไหม
มันเป็นยังไง
ฮะ
บอกดิ
จะเห็นด้วย
ความรู้สึกเป็นยังไง
มันเหมือน
มันจะแบบแตกในปากอ่ะ
ผงผงที่ ผงขนมอะที่มันเข้าไปในปากแล้วมันจะแตกปั๊บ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 
อ่ะอ่ะลองชิม ต่อไปรสรสชาติเป็นยังไงหวานเค็ม
รสชาติเขียวครับ
<laughs> รสชาติเขียวๆอ่ะ
เหมือนน้ำผมจะไม่ได้แช่เย็นแล้วก็เป็นพวงๆคล้ายๆหนวดปลาหมึกอะ
เออ อ่ะ กินต่อไหมนะที่ถืออ่ะ
เพราะว่าแตกในปากด้วย
อืม กินให้หมดเลยทีเดียว มันจะได้กรึบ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  ได้ยินเสียงปะคะกรึบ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 เลยอ่ะ อืม เดี๋ยวแม่ขอกินต่อก่อนนะ พี่เมย์จะกินต่อไหมคะ
กินครับ
อ่ะ
ขอไป
อืมไม่ได้เพราะน้ำน้ำแม่
หนึ่งอัน
อร่อย อร่อยมาก